มหัศจรรย์ไม่มีสิ้นสุด ฉันปฏิบัติการสำนึกรู้คุณทุกวันในชีวิต ถึงตอนนี้ฉันไม่เชื่อเลยว่าจะมีชีวิตอยู่ทั้งวัน ทั้งเดือน และทั้งปีได้อย่างไร โดยไม่ได้ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งทุกๆวัน การสำนึกรู้คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ฉัน ฝังอยู่ในเซลล์ และเป็นแบบแผนในจิตใต้สำนึกของฉัน แต่ถ้าเรามัวหมกมุ่นอยู่กับชีวิต จนหลงลืมการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณไปสักระยะ ความมหัศจรรย์จะมลายไป ฉันใช้ความมหัศจรรย์ในชีวิตเป็นแนวทางให้ตัวเองรู้ว่า ฉันปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเพียงพอหรือไม่ หรือจำเป็นต้องปฏิบัติเพิ่มขึ้น ฉันเฝ้ามองชีวิตตนเองอย่างระมัดระวัง และถ้าพบว่ารู้สึกไม่มีความสุขแล้วก็ ฉันจะเพิ่มการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ ถ้ามีปัญหาเพียงนิดหน่อยเริ่มปรากฏในส่วนใดส่วนหนึ่งของชีวิต ฉันก็จะเพิ่มปฏิบัติการมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณตรงส่วนนั้นในทันที ฉันไม่สับสนกับรูปแบบที่ผิดๆอีกแล้ว กลับมองหาความดีงามที่จะสำนึกรู้คุณในทุกสภาพแวดล้อมแทน โดยรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วจากนั้นอะไรที่ไม่เป็นที่ต้องการก็จะหายไปทันทีทันใดอย่างน่ามหัศจรรย์ ฉันเริ่มต้นขอบคุณสิ่งเล็กสิ่งน้อย และยิ่งขอบคุณมากเท่าไหร่ รางวัลของฉันก็เพิ่มมากขึ้น นั่นเพราะสิ่งที่คุณมุ่งจิตไปแผ่ขยายขึ้น และเมื่อคุณมุ่งจิตไปที่ความดีงามในชีวิต คุณก็สร้างความดีงามให้มากขึ้นอีก โอกาสดีๆ ความสัมพันธ์ แม้แต่เงินก็หลั่งไหลมา เมื่อฉันได้เรียนรู้ที่จะสำนึกรู้คุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต โอปราห์ วินฟรี บุคคลในวงการสื่อและนักธุรกิจหญิง โดยการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ คุณกำลังใช้กฎแห่งจักรวาลอันแน่นอน ไม่มีทางผิดพลาด นั่นคือของขวัญจากจักรวาลเพื่อคุณ และคงอยู่เพื่อให้คุณได้ใช้ และนำชีวิตให้ก้าวไกล จักรวาลกับตัวคุณ มีระดับหนึ่งที่คุณไปถึงได้ด้วยการสำนึกรู้คุณ ซึ่งทำให้เกิดความสมบูรณ์พูนสุขอย่างไม่มีขีดจำกัดในชีวิต วิธีไปถึงระดับการสำนึกรู้คุณนี้ ก็โดยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับจักรวาล หรือถ้าคุณพอใจกว่าจะเรียกว่าจิตวิญญาณหรือพระเจ้าก็ได้ คุณอาจจะคิดไปว่าจักรวาลอยู่คนละส่วนกับคุณ และพอนึกถึงจักรวาล คุณก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า จักรวาลอยู่เหนือตัวคุณนั่นแน่นอนที่สุด แต่ก็อยู่ภายใต้ตัวคุณด้วย และอยู่ข้างหลังคุณ ข้างๆคุณ แถมยังอยู่ภายในทุกๆสิ่งและทุกๆคน นั่นหมายความว่าจักรวาลอยู่ภายในตัวคุณ อยู่ใต้ดังอยู่เหนือ และอยู่เหนือดังอยู่ใต้ ด้วยความรู้เช่นนี้เท่านั้น ท่านจึงอาจสร้างปาฏิหาริย์ คัมภีร์มรกตราว 5,000 ถึง 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช เมื่อเข้าใจแล้วว่าจักรวาลอยู่ภายในตัวคุณ และโดยกฎธรรมชาติอันจริงแท้ จักรวาลมีอยู่เพื่อคุณ ต้องการให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น ความรักดีขึ้น ความงามมากขึ้น และทุกสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น จากนั้นคุณจะรู้สึกสำนึกรู้คุณจักรวาลอย่างแท้จริงสำหรับทุกสิ่งที่คุณได้รับในชีวิต และคุณอาจจะสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างคุณกับจักรวาลขึ้นมา ยิ่งการสำนึกรู้คุณที่คุณรู้สึกต่อจักรวาลสำหรับทุกสิ่งที่คุณได้รับจริงแท้แค่ไหน ความสัมพันธ์ของคุณก็ยิ่งใกล้ชิดกับจักรวาลมากขึ้นเท่านั้น และนั่นคือเมื่อคุณได้ขึ้นถึงระดับของความสมบูรณ์พูนสุขอย่างไม่มีขีดจำกัดจากความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ คุณจะเปิดหัวใจและจิตใจให้กับความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณอย่างเต็มที่ และด้วยสิ่งนี้คุณจะสัมผัสชีวิตของทุกๆคนที่คุณเข้าไปข้องเกี่ยวด้วย คุณจะกลายเป็นมิตรแห่งจักรวาล คุณจะกลายเป็นช่องทางสำหรับสิ่งดีๆในผืนแผ่นโลกอย่างไม่มีขีดจำกัด เมื่อคุณใกล้ชิดและเป็นกันเองกับจักรวาลที่อยู่ภายในตัวคุณแล้ว จากช่วงเวลานั้นเป็นต้นไป โลกก็จะเป็นของคุณ และจะไม่มีสิ่งใดที่คุณจะเป็น มี หรือทำไม่ได้ การสำนึกรู้คุณคือคำตอบ การสำนึกรู้คุณคือการเยียวยาความสัมพันธ์ที่แตกร้าวหรือย่ำแย่ เยียวยาการขาดสุขภาพหรือขาดเงิน เยียวยาการไม่มีความสุข การสำนึกรู้คุณลบล้างความกลัว ความกังวล ความเศร้าเสียใจ และความหดหู่ และจะนำความสุข ความกระจ่าง ความอดทน ความเมตตา ความเห็นใจ ความเข้าใจ และความสงบของจิตใจ การสำนึกรู้คุณนำการแก้ไขปัญหาและโอกาสดีๆ และหนทางให้คุณตระหนักในความฝันของตน การสำนึกรู้คุณอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งมวล และเปิดประตูสู่ความคิด และการค้นพบใหม่ๆ ดังเช่นนักวิทยาศาสตร์นิวตันและไอน์สไตน์ได้พิสูจน์มาแล้ว ลองนึกจินตนาการดูสิว่า ถ้านักวิทยาศาสตร์ทุกคนทำตามก้าวย่างของทั้งสองท่านนี้ โลกคงจะขับเคลื่อนไปสู่เขตแดนใหม่ๆ แห่งความเข้าใจกัน การเติบโตและความก้าวหน้า ข้อจำกัดในปัจจุบันคงถูกทำลายไป การค้นพบที่เปลี่ยนชีวิตได้คงจะกระทำกันทั้งทางเทคโนโลยี ฟิสิกส์ การแพทย์ จิตวิทยา ดาราศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ทุกสาขา หากการสำนึกรู้คุณกลายเป็นวิชาบังคับในโรงเรียน เราคงเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่จะทำให้อารยธรรมก้าวไกลผ่านทางความสำเร็จ และการค้นพบในแนวทางต่างๆ ลบล้างความไม่เห็นพ้องต้องกัน สิ้นสุดสงคราม และนำสันติภาพมาสู่โลก ชาติที่จะนำโลกไปสู่อนาคต คือชาติที่ผู้นำและประชาชนเป็นผู้สำนึกรู้คุณมากที่สุด การสำนึกรู้คุณของประชากรแห่งชาติจะทำให้ประเทศของพวกเขาเจริญก้าวหน้าและมั่งคั่ง จะทำให้การเจ็บป่วยและโรคภัยลดลงอย่างฮวบฮาบ ธุรกิจและการผลิตเพิ่มขึ้น และความสุขสงบในชาติจะมีชัย ความยากจนจะสูญหายไป และจะไม่มีใครแม้สักคนโหยหิว เพราะชาติที่สำนึกรู้คุณย่อมไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้น ยิ่งมีผู้คนพบพลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณมากแค่ไหน โลกก็จะมีชัยเร็วขึ้นเท่านั้น และทำให้เกิดการปฏิวัติด้วยการสำนึกรู้คุณ นำความมหัศจรรย์ไปกับคุณ นำความมหัศจรรย์ไปกับคุณด้วยไม่ว่าจะไปไหน ทำให้ความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณอิ่มเต็มอยู่ในความหลงใหล การเผชิญหน้า พฤติกรรม และสถานการณ์ของชีวิต เพื่อทำให้ฝันทั้งสิ้นของคุณเป็นจริงในอนาคต หากชีวิตเสนอสถานการณ์อันท้าทายที่คุณคิดว่าคุณควบคุมไม่ได้ แล้วคุณก็สับสนว่าจะทำอย่างไรดี แทนการวิตกกังวลหรือหวาดกลัว ให้หันไปหาความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ และขอบคุณทุกๆสิ่งในชีวิต เมื่อคุณขอบคุณความดีงามในชีวิตอย่างตั้งอกตั้งใจ สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบสถานการณ์อันท้าทายจะเปลี่ยนไปอย่างน่ามหัศจรรย์ เราแสดงหนทางให้เขา คือมนุษย์ ขึ้นอยู่กับเขาว่าจะสำนึกรู้คุณหรือไม่ แล้วแต่เจตนาของเขา พระคัมภีร์อัลกุรอาน จงกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ กล่าวดังๆ ตะโกนมาจากยอดหลังคา กระซิบกับตัวเอง กล่าวอยู่ในใจ หรือรู้สึกในหัวใจ และไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน นับจากวันนี้เป็นต้นไป นำการสำนึกรู้คุณและพลังมหัศจรรย์ของมันไปกับคุณด้วยนะ เพื่อให้มีชีวิตอันมหัศจรรย์ที่สมบูรณ์พูนสุขและมีความสุขเต็มที่ คำตอบอยู่ที่ริมฝีปากคุณ อยู่ภายในใจคุณ พร้อมและรอคอยให้คุณสร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ รอนดา เบิร์น เกี่ยวกับรอนดา เบิร์น รอนดาเริ่มเดินทางของเธอด้วยภาพยนตร์เรื่อง The Secret มีผู้ชมทั่วโลกหลายล้านคน ตามมาด้วยหนังสือ The Secret ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีที่สุดของโลก หาอ่านได้ถึง 47 ภาษา และพิมพ์มากกว่า 20 ล้านเล่ม The Secret อยู่ในรายการหนังสือขายดีสูงสุดของ New York Times เป็นเวลาถึง 190 สัปดาห์ และไม่นานมานี้หนังสือพิมพ์ USA Today ได้เลือกให้เป็นหนังสือขายดีที่สุด1ใน 20 เล่มในช่วงเวลา 15 ปีที่ผ่านมา รอนดาสร้างผลงานการค้นพบใหม่เล่มต่อมาคือ The Power ในปีค.ศ. 2010 ซึ่งก็ติดหนังสือขายดีที่สุดของ New York Times อีกเช่นเคย และตอนนี้หาอ่านได้ถึง 43 ภาษาแล้ว